ตัวเองอะใช้ series 3 F30 มาดูตัวใหม่ปุ๊บ เริ่มเขวแล้ว เริ่มอยากได้บ้างแล้ว สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับที่สาขาเกษตร-นวมินทร์นะครับผมวันนี้ผมมีรถเพิ่งเข้ามานะครับผมแล้วที่จริงอะผมอยากทำรีวิวคันนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เข้ามาทีไรขายเร็วทุกทีเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า BMW Series 3 นะครับผมและที่ผมได้มาวันนี้เนี่ยจะเป็น series 3 ตัว 330e M Sport นั่นเองนะครับผมซึ่งตัว 330e M Sport คันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรพิเศษ แล้วก็ทำไมตัวนี้นะครับรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้เนี่ยถึงขายดีมากๆ จนผมไม่สามารถเอามาทำรีวิวได้ทันเลยนะครับเพิ่งจะมาทันคันนี้ เดี๋ยววันนี้เราไปรู้กันดีกว่านะครับดีไซน์ข้างหน้าของ generation ใหม่ของตัว series 3 นะครับแน่นอนนะครับผมหนึ่งเลยที่ไม่ดัดเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือ grille หน้าที่ไม่ได้ใช้ grille เดียวกันกับพวก series 4 หรือว่าตัว grille แบบ Big Nose นะครับผมอันนี้คือข้อดีนะ เพราะว่าส่วนตัวผมอะ BMW อะครับการที่เขาเปลี่ยนมาเป็น Big Nose เนี่ยถ้าไม่ได้เป็นรถรุ่นแบบที่มีความใหญ่จริงๆ อย่างเช่นพวก X7 หรือ Series 7 นะครับผมว่าจะไม่เข้า ตัว kidney grille ที่อยู่ข้างหน้านี้เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะสมกว่านะครับผมไฟตัวนี้จะเป็น BMW LED นะครับมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับผมก็จะเพิ่มความเฉี่ยวเข้าไปอีกนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับรุ่นที่แล้ว หรือว่าเทียบกับตัว F30 นั่นเองนะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับผมก็จะได้เป็นแบบ M Sport นะครับผมก็จะเพิ่มความดุดันให้ตัวรถเนี่ยดูเท่ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ เปิดเครื่องยนต์มานะครับผมขอโทษดีด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีฝุ่นมีอะไรอย่างนี้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาแล้วก็ผมเพิ่งล้างมาเสร็จๆมันมาแล้วก็มาทำรีวิวเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 cc นะครับ252 แรงม้าและรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัว แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับผมซึ่งจะเป็น plug-in hybrid ด้วย และรถคันนี้นะครับหลายๆคนชอบเพราะว่าตรงนี้แหละครับ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะได้มา 252 แรงม้าก็จริง แต่บวกกับตัวแบตเตอรี่นะครับอีก 40 แรงม้าทำให้ทั้งหมดของรถคันนี้เนี่ยมาถึง 292 แรงม้านะครับน้องๆเคแมนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเคแมนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 300 แรงม้า บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับบวกกับเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์แบบ 8 speed ด้วยนะครับผมซึ่งจะทำให้รถคันนี้เนี่ยขับทั้งสนุกนะครับผมแล้วก็ขับทั้งสบายด้วยเพราะเกียร์ของเขาเนี่ยมีความ smooth ค่อนข้างสูงมาก แต่ขอไปที่โหมดแบตเตอรี่อีกนิดนึงนะครับ ความแรงเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นรองใครแล้วด้วยนะครับผมหนึ่งแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้คนมัดใจซื้อ 330e ก็คือตัวแบตเตอรี่ของเขา เพราะแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะมีขนาด 12 กิโลวัตต์ hour นะครับผมซึ่งใน paper นะครับผมเขาบอกว่าเขาเคลมไว้ว่า ต่อ 1 ชาร์จเต็มนะครับสามารถวิ่งไฟฟ้า 100%เนี่ยอยู่ที่ 60 กิโลเลย แต่ว่าใช้ชีวิตประจำวันจริงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลนะครับซึ่งใครที่อยู่ในกรุงเทพนะครับแล้วก็วางแผนไว้ดีอยู่แล้วว่าวันหนึงเนี่ยเราใช้ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยไปกลับที่ทำงานเนี่ยไม่ถึง 40 โลเนี่ยรถคันนี้กลายเป็นรถ EV ให้คุณเลยก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็ได้ แค่คุณชาร์จแบตไปนะครับคุณก็สามารถวิ่งได้ 40 กิโลต่อวันโดยที่ว่าไม่ต้องใช้น้ำมันเลย และความเร็วของเขาก็ถือว่าทำได้ดีด้วย เพราะว่าสามารถใช้ ตัวไฟฟ้า 100%เนี่ยวิ่งได้ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย และรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับช่วงล่าง M ด้วยนะครับผมซึ่งจะทำให้ตัวรถเนี่ย สนุกอีกด้วยนะครับ เพราะว่าแรงม้าที่เยอะขนาดนี้ถ้าคุณได้ช่วงล่างเป็นแบบ soft ๆเป็นแบบช่วงล่าง comfort นะมันจะไม่สนุกเลย อันนี้ได้ช่วงล่าง M มาอีกด้วย ผมบอกเลยว่าถ้าคุณได้ลองขับคุณจะหลงใหลในรถคันนี้แน่นอน พูดถึงเรื่อง M Sport แล้วนะครับผมตัวล้อแน่นอนนะครับก็จะให้แบบ M Sport ขนาด 19 นิ้วมาด้วย ลวดลายของเขาจะเป็นแบบ 5 ก้านคู่นะครับผสมผสานสีแบบ two-tone เลย เป็นสีดำแล้วก็สีเงินเงานะครับผมและข้างในมีคาลิเปอร์เบรก M มาให้อีกด้วยนะครับดูสวยงามแน่นอนนะครับมาถึง side profile ของตัวรถ series 3นะครับผม series 3เนี่ยจะเน้นความเป็นสปอร์ตบวกกับ luxury นะครับผมทำให้ข้างๆเนี่ยจะได้ trim ที่เป็นแบบสปอร์ตนะครับผมเป็น trim สีดำออกมาเลยทำให้ตัวรถเนี่ยไม่ได้ดูเป็นแบบซีดานปกติ จะเน้นความสปอร์ตเข้ามาช่วย มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆ ตัวรถเองนะครับมีออปชันนะครับเป็น keyless ด้วยนะครับ เป็น keyless ทั้งหมดทั้ง 4 บานเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนนะครับ ขอให้กุญแจคุณอยู่ใกล้ตัวเนี่ยสามารถล็อกรถเปิดรถได้ทั้ง 4 บานเลยนะครับผมควบคู่กับรถคันนี้นะครับมีกล้อง 360 องศารอบคัน และมี blind spot assist มาให้ด้วย บอกเลยว่าเรื่องระบบออปชันรถคันนี้เนี่ยจัดแน่นจัดเต็มมาแน่นอน ดีไซน์ใหม่ของ BMW นะครับแน่นอนนะครับผมคุณก็จะเห็นเป็นไฟแบบขีดตรงๆ แล้วก็ยักคิ้วขึ้นมานะครับผมอันนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่ของทาง BMW แล้วทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามและลงตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ ก็ใช้เป็นดีไซน์นี้หมดแล้วนะครับ Z4 ก็ใช้ดีไซน์นี้นะ ผมว่าสำหรับผมนะทำออกมาได้ดี ตอนแรกๆอะผม anti นะ พอมันไปเรื่อยๆนะครับ กาลเวลามันทำให้ตัวรถคันนี้ดูดีขึ้นมาขึ้นเยอะเลย ต่อมาข้างใต้นะครับผมแน่นอนนะครับก็จะเป็นท่อแบบท่อคู่ 2 ฝั่งเลย บ่งบอกความเป็น BM เลยนะครับ เพราะ BM อ่ะส่วนมากจะให้ท่อเป็นท่อแท้อีกด้วยนะครับ ดูลงตัวเลย ตัวกันชนหลังก็จะแบบเป็นแบบ M Sport ด้วยนะครับผมมีตรงนี้ลวดลายทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้น ฝาท้ายตัวนี้นะครับ เปิดปุ๊บนี่ ฝาท้ายก็จะเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับผมและข้างในนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว พื้นที่เก็บของนะครับ พื้นที่เก็บของของทาง BMW คันนี้นะครับเสียดายนะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเขาก็เลยกินพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าการใส่ของเนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับผมถือว่าโอเคเลยเพราะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ 2 ใบแน่นอน พร้อมกับกระเป๋าเดินทางขนาดเล็กอะไรอย่างนี้backpack เข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างใช้ในเมืองได้สบายนะครับผมไปต่างจังหวัดก็สบายแน่นอนอ่ะปิดก็เป็นปิดแบบไฟฟ้าด้วย โอเค ต่อมานะครับเรามาชมภายในเจ้า BMW 330e M Sport คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยเขาจะเน้นความหรูหราบวกสปอร์ตนะครับเพราะว่าโทนสีของเขาเนี่ยจะเน้นความเข้มขรึมนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือว่าหลังคาเนี่ยจะใช้เป็นโทนแนวสีดำตัวเบาะเองนะครับประตูเองเนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับผมอันนี้ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหราเลย ตัวเบาะเองนะครับจะเป็นเบาะหนัง 100%นะครับบวกกับเป็นปรับไฟฟ้าแบบ 100%ด้วยพร้อม lumbar support อีกต่างหากนะครับผมก็จะทำให้รถตัวนี้เนี่ย ครบครันในเรื่องตัวเบาะเลยแล้วก็ตัวเบาะเองนะครับนั่งสบายนะครับผมคือไม่ได้ใหญ่ไปไม่ได้เล็กไป แล้วก็ตัวรถคันนี้นะครับโดยที่ว่าเขาเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยเขาจะได้หลังคาแก้วบวกกับเครื่องเสียง Harman Kardon มาได้อีกด้วยนะครับผมซึ่งตัวหลังคาแก้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า BMW เนี่ยค่อนข้างงกนะสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ตัวท็อปสุดเขายัดมาให้แล้ว แล้วก็เครื่องเสียง Harman เนี่ยบอกเลยว่าเสียงใสกริบนะครับผมเสียงเบสนี่มาเป็นแบบลูกๆเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆด้วยนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะครับสามารถใช้ระบบสัมผัสหมดเลยนะครับอันนี้คือข้อดีมากหรือว่าเราจะเล่นผ่านไอตัวหมุนตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับรองรับทุกอย่างเลยนะครับที่ใช้ในทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay นะครับ Android Auto ได้ไหมเดี๋ยวดูAndroid Auto ได้นะครับผมแล้วก็ตัว Navigator อะไรทุกอย่างในนี้มีครบมาหมดเลย แล้วพูดถึง Live แล้วนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะมีซิมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ Navigator ที่ติดรถมาเนี่ยคุณจะเห็นตรง traffic ของเขาหมดเลยนะครับผมหรือว่า ถนนเส้นนี้ติดไหมอะไรไหมก็จะเห็นหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากแม่นยำมากขึ้นนะครับ รถคันนี้เนี่ยที่ผมบอกไปว่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ Apple CarPlay ของรถคันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ wireless ด้วยนะครับผมซึ่ง นี่เดี๋ยวเปิดเข้าไปให้ดูนะครับผมซึ่งอ่ะเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าตัว Apple CarPlay ตัวนี้ได้เป็นแบบจอแบบเต็มยาวเลยนะครับผมแบบเต็มๆเลย แล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายมาก ตัว Google Map ก็สามารถทำได้ก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือว่าจะฟังเพลงนะครับผมก็สามารถเลือกเพลงฟังเพลงจากในนี้ได้เลยนะครับผมและเหมาะกับรถคันนี้เพราะว่าได้เครื่องเสียง Harman Kardon มาอีกด้วยนี่โอ้โหบอกเลยว่าครบครันแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับมาดูคอนโซลกลางของเราก่อนนะครับผมเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นช่องตรงนี้ เพราะรถคันนี้นะครับผมมี wireless charging มาให้สามารถชาร์จแบตไร้สายได้เลยนะครับผมเอาไว้ในนี้ปุ๊บคุณจะเห็นแผงเกียร์นะครับทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้หมดปุ่ม shortcut อะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ตรงนี้หมดนะครับผมข้างซ้ายมือจะเป็นตัวบังคับมัลติมีเดียนะครับผมขวามือนะจะเป็นตัวปิดเปิดกล้องปิดเปิด park sensor กันลื่นกันไถลดูแบตเตอรี่นะครับ ปรับโหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Sport Hybrid Electric หรือว่า Adaptive นะครับ และรถคันนี้เนี่ยจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าก็จะมี auto hold มาให้ และปุ่มสตาร์ทรถจะอยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะครับผมเท่ซะเหลือเกิน ขออนุญาตสตาร์ทรถปึ้งสตาร์ทขึ้นมานะครับผมคุณก็จะเห็นนะครับว่าหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอล 100%นะครับผมก็จะมีสีสันสวยงามเลยนะครับ และตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยน ตัวหน้าจอได้อีกด้วยนะครับ ตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือก ถ้าเกิดเราเลือกสปอร์ตเนี่ยก็จะเน้นความเป็นแดงความเป็นสปอร์ตนะครับ หรือจะเป็นแบบ hybrid mode หรือ standard mode ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบโหมดไฟฟ้าก็สามารถทำได้ในรถคันนี้นะครับผม และตัวหน้าจอเองนะครับผมตรงกลางสุดเนี่ยจะเป็น map นะครับ จะเป็น Navigator สวยงามมากนะครับ รองรับทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะดู trip A trip B อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ น้ำมันวิ่งได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ อยู่ในหน้าจอดิจิตอลตัวนี้หมดเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ รถคันนี้เป็น M Sport แน่นอนก็จะได้พวงมาลัยแบบ M มาให้นะครับผมพวงมาลัย M ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างอ้วนนะครับผมก็ถือว่าออกแบบมาโอเคนะครับสำหรับผมเนี่ยพวกคุณภาพหนังที่ใช้หุ้มอะไรอย่างเงี้ยทำมาได้ดีหมดเลยนะครับตัวพวงมาลัยเองนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ขวามือเนี่ยจะเกี่ยวกับมัลติมีเดียนะครับเพิ่มลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ ส่วนซ้ายมือนะครับผมจะเป็นพวกระบบ Cruise Control ซึ่งรถคันนี้นะครับไม่ได้มีแค่ Cruise Control มีตัว Blind Spot Assist มาให้นะครับผมแล้วก็มีตัวกันออกนอกเลนมาให้นะครับแล้วก็มีตัวช่วยเบรกมาให้อีกด้วย ค่อนข้างครบเลยนะครับแล้วก็มี Paddle Shift อยู่ข้างหลังตัวนี้อีกด้วย ถือว่า BMW ให้มาครบแน่นอน ต่อมานะครับมาดูโซนหลังของ BMW 330e คันนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าโซนหลังเนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งเลยทำให้คนไขว้เขวว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี เพราะว่า series 3เนี่ยจะเป็นซีดานขนาดกลางนะครับผม ส่วนตัวผมแล้วนะครับเข้ามานั่งข้างหลังปุ๊บเนี่ย เข่าเท้าหัวทุกอย่างเหลือหมดเลยนะครับทำให้ series 3 คันนี้นะครับสามารถนั่งได้แบบ 4 คนสบายๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดนั่ง 5 คนเนี่ยก็อาจจะมีความอึดอัดนิดนึงแล้วนะครับผมก็ลองดูแล้วกันว่าเราใช้เป็นประมาณไหนถ้าไป 4 คนนะผมว่ารถคันนี้สบายแน่นอนนะครับบวกกับว่าผมชอบเบาะรถ series 3คันนี้มากๆ เพราะว่าตัวที่รองบั้นท้ายของเขานะครับมีค่อนข้างขนาดใหญ่ทำให้การนั่งเนี่ยสบายขึ้น support ตัวน่องผมมากขึ้นนะครับบางคันเนี่ยมันตื้นนะครับทำให้นั่งแล้วไม่สบายแต่คันนี้มาเป็นแบบ full size เลย นั่งได้สบายทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังแน่นอน ออปชันอย่างอื่นที่ให้มานะครับผมรถคันนี้เนี่ยจะมี ambient light รอบคันนะครับผมข้างหน้ามาถึงข้างหลังเลย มีระบบแอร์ที่สามารถปรับได้นะครับผมปรับอุณหภูมิได้ด้วย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมี USB Type C มาให้อีก 2 ช่องนะครับเพื่อการชาร์จแบตสำหรับคนข้างหลังไม่ต้องไปแย่งคนข้างหน้า นั่นเองนะครับผมถือว่าดีเลยนะครับสำหรับรถคันนี้อ่ะหลายๆ คนอยากให้ผมเปิดช่องกลางดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นที่วางแขนที่วางแก้วปกติทั่วไปได้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า BMW Series 3 330e M Sport คันนี้นะครับผมเป็นไงโธ่ต้องบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมลืมบอกในคลิปนี้ไปสำหรับขาซิ่งนะครับ คันนี้ สามารถโมได้เยอะมาก เพราะว่ารถคันนี้นะครับ เดิมทีนี่ที่ให้มาเนี่ย 292 แรงม้ารวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ แต่คันนี้เนี่ยสามารถไปได้อีกไกลเยอะ เพราะว่ามีรุ่นพี่ผมพรรคพวกผมเนี่ยเขาไปจูนนะครับ stage 2เนี่ยวิ่งไปถึง 400 ม้ากันเลยทีเดียว 400 ม้านะครับ บอกเลยว่าแรงมากๆขับสนุกมากๆนะครับ ก็ใครที่หาอยู่หารถที่ทั้งประหยัดนะครับผมทั้งขับดี แดงนะครับ คันนี้เหมาะสมกับคุณแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขายดีนะตอนนี้มากๆเลย ก็ใครที่ได้ยินอย่างนี้แล้วนะครับ ราคาของเรานะครับ คันนี้ผมเสนอขายอยู่ที่
2,090,000 บาทเท่านั้นนะครับ
330e M Sport นะครับ ตัวท็อปสุดเลย วิ่งมา 40,000 โลนะครับ ปี 2020 มี BSI นะครับ 5 ปีหรือแสนโล รถคันนี้ประหยัดไปเกือบล้านบาทเลยก็ว่าได้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเพราะราคา 2,150,000 บาทเนี่ยคุณดูในตลาดได้เลยนะครับ เป็นรถที่ราคาที่ถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะครับผมห้ามพลาดกับเจ้า BMW 330e M Sport นะครับ ใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาในเบอร์ที่ผมแปะเอาไว้นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับ ผมก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยละกัน และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ และแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังรับซื้อรถไม่อั้นนะครับ ใครที่อยากจะขายรถติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอไปดื่มด่ำกับรถคันนี้เพิ่มเติมดีกว่า เพราะว่าเป็นรถที่ ตัวเองอะใช้ series 3 F30 มาดูตัวใหม่ปุ๊บ เริ่มเขวแล้ว เริ่มอยากได้บ้างแล้ว เดี๋ยวไปดื่มด่ำกันต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ